ครับกลับมาจับดาวหยิบล้านกันต่อทางช่องAHi Channel กรึกเป็นประจำทุกวันแต่เช้า เช้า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  <laughs> สุดยอดโอ้ยดีใจ <laughs> ล้านแตก 4ตัวแตกที่ลาวนี่โอ้เสด็จญาติ3ตัวก็แตก4ตัวก็แตกนะที่ลาวนี่สุดยอดมาก ใน Executive Channel นะ Executive Channel เสียดายนิดหนึ่งผมบังท่านนะผมเพิ่งจะมาดูคลิปผมบังไว้ <laughs> หนึ่งตัวไอ้5381 5381แต่ตัวที่ผมขึ้นเป็น3ตัวมัน831นะผมไปเน้น31นะลาวนะก็ถือว่าโอเคละกลับไปกลับมาแต่4ตัวแน่นอนชัดเจนมากเลย5381เต็มๆผมบังไว้นิดหนึ่งอะ <laughs> ผมไม่ได้ดูอะตอนทำคลิปไม่ได้ดูบังไว้นิดหนึ่งตัวลาวนะถือว่าสุดยอดนะในส่วน เรื่องของฮานอยฮอนสปาดานางก็โอ้โหตามรอบตามเกมเลยนะครับโอ้โหสิ่งว่าดวงดาวที่ผมจะไปบอกท่านวันเนี้ยที่จะบอกท่านวันเนี้ยที่จะไปบอกท่านตอนนี้กำลังจะบอกอยู่แล้วเนี่ยนะที่จะไปบอกท่านวันเนี้ยที่วันครูเนี่ยที่เราจะไปจิบกาแฟกันเนี่ยนะโอ้โหเมื่อวานนี้เดินตลอดเลยเพราะว่าวันก่อนเขาหายใช่ไหมล่ะ พอเมื่อวานนี้โอ้โห เดินยันลาวเลยสุดยอดจริงๆ ตัวเลขตรงนี้นะจุดนี้นะในเรื่องของดวงดาวจุดนี้นะโอ้โหท่านไม่ไปนี่ พลาด มากๆเลยนะลาวนี่โอ้โหให้ทันเห็นไหมเมื่อวานนี้ผมบอกแล้วว่าท่านตั้งใจไปได้แน่นอน3ตัวด้วยลาวอ่ะผมขึ้นเต็มๆเลยใน Executive Channel ส่วนใน AHi Channel ผมว่านะผมว่าจะวาง81อยู่นะผมท่านเข้าไปดูแต่ว่าน่าจะเป็นวางในสายเจาะมากกว่าในสายเจาะแต่สายเจาะไม่มีใน AHi Channel นะใน AHi Channel ไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นท่านใดที่อยากจะ ติดตามทาง Executive Channel ต้องสมัครเป็นสมาชิกเท่านั้นนะครับท่านหยิบล้านแน่นอนล้านแตกโอ้โห4ตัวมันแตกทำไงได้5381เลยเต็มเต็มเลยนะครับโอ้โห150 <laughs> ไม่ใช่ธรรมดาครับล้านแตกโอ้ ดีใจ <laughs> สุดยอดจริงๆครับสุดยอดจริงๆนะ คือท่านใดที่ยังไม่ได้นะหมายถึงว่ามันลังเลยึกยักผมว่าท่านต้องไปครับท่านต้องมีครูทุกอย่างมีครูนะอย่างผมก็มีครูใช่ไหมอย่างที่ผมเอาทุกหลายทั้งหลายทั้งปวงมาบอกท่านเนี่ยมาสอนท่านเนี่ยก็คือเอาจากครูนี่แหละมาสอนท่านเพราะฉะนั้นครูนี่จึงเป็นสิ่งที่จะคอยเขาเรียกว่าคอย support คอยสนับสนุนเราอะท่านเชื่อเรื่องเหล่านี้หรือเปล่าว่าครูนี่คอย support เราอยู่ตลอดเวลานะแต่บางทีเนี่ยเราเข้าไม่ถึงครูไงท่านเข้าถึงแต่ผมอะไม่ได้เข้าถึงครูไงเพราะฉะนั้นวันครูวันที่16เนี่ยพรุ่งวันนี้แหละวันพฤหัสบดีเนี่ยนะวันพฤหัสบดีเนี่ยเช้าเนี่ยเราเจอกันที่ร้านกาแฟนะท่านต้องไปจริงๆตัดสินใจเลยนะครับยังเหลืออีกประมาณสัก3ที่ เมื่อวานได้มา1ที่ยังเหลืออีก3ที่อ่ะ12ท่านพอดีเต็มอ่ะยังเหลืออีก12ยังเหลืออีก3ที่ไง เพราะนั้นท่านตัดสินใจเหอะนะเพราะว่าบางทีครูเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะครูนี่สุดยอดมากแต่ท่านไปวันอื่นไปวันไหนไหนไหนไปได้นะแต่ว่าวันครูอย่างเนี้ย มันพลาดโอกาสนะถ้าไม่ไปนี่ครูจะเขาเรียกว่าครูจะเข้ามาดูแลท่านนะดูแลท่านอันนี้แล้วท่านจะได้ตลอดเลยสุดยอดนะเมื่อวานผมมาตั้งอธิษฐานจิตนะอยากให้ท่านได้อยากให้ท่านไปอ่ะผมอธิษฐานจิตที่ลาวแต่ว่าผมไปมุ่งมั่นที่31มากไปไงใช่ไหมที่ผมพูดผมก็เน้น31แต่ว่า3มาแน่ๆนะมันออก53ไงใช่ไหม53 53ก็มีนะในสูตรในบล็อกมีครบหมดเลย8 1 5 3ครบหมดเลยแต่ผมไปเต็ง31มากไปหน่อยแต่ว่าผมก็เอา8มาใส่นะเอา5เอา8มาใส่ไงเอา5เอา8มาใส่ก็เต็มเต็มเลยนะสุดยอดมากโอ้โหผมขนลุกเลยอ่ะโอ้โหขนลุกจริงๆนะผมอธิษฐานเทพผู้พิทักษ์คุ้มครองนั่นแหละว่าท่านใดที่ ถ้ามีจิตร่วมกันขอให้ท่านได้อ่ะนะถ้าไม่รู้ท่านได้หรือเปล่าผมไม่รู้นะแต่ลาวอ่ะเต็มๆเลยครับลาวเต็มๆเลยเต็มเต็มเลยลาวนะลาวเต็มเต็มเลยสุดยอดมาก YouTube Channel นะที่ผมขึ้นให้ตัวอย่างให้ท่านดูนั่นแหละท่านสมัครเป็นสมาชิกนะไอ้ที่ผมขึ้นให้ดูเนี่ยคืออย่าว่างนไว้นี่คือตอนที่ยังไม่ออกเนี่ยต้องเป็นสมาชิกเท่านั้นที่ดูได้นะพอมันออกไปแล้วก็ทุกท่านดูได้ <laughs> อาจารย์ทำไมเป็นคนอย่างนี้ก็ต้องเป็นสมาชิกครับจริงๆนะ ก็สุดยอดจริงๆวิชานี้สุดยอดมากที่ท่านจะไปพรุ่งนี้เนี่ยถือว่าเป็นเคล็ดลับสุดยอดของวิชาแน่นอนนะวันนี้แหละไม่ใช่พรุ่งนี้วันเนี้ยนะกลางวันเนี้ยวันเนี้ยเจอกันนะครับวันนี้เจอกันนะครับที่เดิมนะท่านได้เคยไปอยู่แล้วก็ที่เดิมส่วนท่านใดที่ยังไม่เคยไปผมส่งไอ้พิกัดให้ท่านเลยนะปักหมุดให้ท่านแล้วท่านก็กดตามนั้นมาได้เลยครับนะสะดวกสบายมากนะครับ แล้วก็วันที่16กุมภาพันธ์เนี่ยท่านต้องไปแน่นอนครับงานนี้โอ้โหผมคัดสรรความรู้แบบเต็มอิ่มให้ท่านแน่นอนเลยแล้วก็ความรู้ที่ท่านจะได้ไปแล้วก็ในปี68นี่ถือว่าสุดยอดมากนะและแต่ละจุดแต่ละจุดแต่ละจุดผมทำข้อมูลเนี่ยนะครับนั่งทำข้อมูลนะ นั่งทำข้อมูลวันนี้ก็นั่งทำข้อมูลทั้งวันทั้งของรัฐบาลทั้งของลาวของอะไรต่างๆนานาเนี่ยจะไปพูดคุยให้ท่านที่จะมาพูดคุยให้ท่านฟังวันนี้แหละนะวันนี้แหละที่ จิบกาแฟเนี่ยแชร์ความรวยจิบกาแฟบูชาครูน้อมรึกถึงครูผู้ดูแลความมั่งคั่งรุ่งเรืองร่ำรวยของเรานี่แหละครับนะก็นี่คือช่องAHi Channel Good Luckนะเป็นช่องที่ผมนำสาระทางด้านโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสู่จรงโชคเป็นจโรคธาตุมาบอกกล่าวท่านให้รับรู้มาแนะนำตั้งดวงให้ถูกดูดวงให้เป็นมันเห็นความสำเร็จส่องดาวเห็นเป็นสติ๊กเลยทำไมต้องตั้งดวงให้ถูกทำไมต้องดู ตั้งดวงให้ถูกดูดวงให้เป็นมันเห็นความสำเร็จอันนี้สำคัญนะถ้าตั้งดวงไม่ถูกเนี่ยมันก็ไม่มีทางถูกอะนะถ้าตั้งดวงไม่มองไม่เห็นก็มองไม่เป็นก็ไม่ได้ตั้งดวงถูกจริงแต่มองไม่เป็นก็ไม่ได้พอตั้งดวงถูกมองดวงเป็นโอ้เห็นความสำเร็จแน่นอนชัดเจนมากๆนะอันนี้ชัดเจนมากๆเลยเรื่องดวงเมื่อวานผมบอกอยู่แล้วใช่ไหม VR ชอบมาลาวอยู่แล้ว7 กับ 1อ่ะนะแต่ผมก็ชอบอยู่แล้วแสะ แถวเดียวกันผมไม่จับอยู่แล้วผมไม่จับ3 1 3 2ผมไม่เน้น3 1มากไปหน่อยแต่ดีที่เอา8มาใส่นะเอา8มาใส่นะมันเพี้ยนไปหน่อยครับ3ไปอยู่หลักร้อยไงถ้า3 1มาแล้วก็โอ้โหงามพลามแน่เลย <laughs> แต่ยังโอเคครับก็มันก็ได้สาวินอยู่ได้วินอยู่แล้วก็4ตัวแตกโอ้โหดีใจสุดๆนะดีใจสุดๆ150ครับ 150 ครับ 150 โอ้ยดีใจสุดๆเลย4ตัวแตกนี่150ตรงด้วยนะครับพอตรงด้วยผมก็วนมาอีกเนี่ยเพราะว่าผมเน้นอยู่ที่1อยู่แล้วไงเราเน้นอยู่ที่1อยู่แล้วระวาง3181เราเน้นอยู่แล้วครับแค่สลับกัน53 35สลับกันจบเลยครับจบเกมเลยเพราะว่าจริงๆแล้ว จริงๆแล้วก็ตัว3มันเป็นซิมด้วยนะตัว3มันเป็นซิมด้วยแล้วก็วางสลับกันอยู่แค่นี้ครับนะตัว3มันเป็นซิมด้วยแล้วก็เจอเต็มๆเลยครับนะแต่ว่าถ้าเกิด มันเต็มๆอะครับแต่ว่าเราไปเน้นหนักที่831มากไปนิดหนึ่งนะ83ตัวนะเน้นไปที่831มากไปหน่อยแต่ว่าไอ้318มันก็318ก็381ก็โอเคแต่ว่ามันไม่ได้เติมตัวหนักนะตัวหนักมันจริงคือ831นะมันสลับกันที่นิดหนึ่งโอ้โหทำไมงั้นก็โอ้โห3ตัวก็บันละ <laughs> บันเทิงบันเทิงบันเทิง <laughs> บันเทิงเริงลมอ้าวตามนี้นะครับว่าไปตามนั้นอ้าววันนี้วันครูนะเจอกันนะครับเจอกันนะเช้าเจอกันนะครับไปเช้าตั้งแต่10 โมงนะครับไปเจอกันตั้งแต่10 โมงที่ นี่แหละครับที่ คาเฟ่นะครับที่คาเฟ่นะผมแจ้งพิกัดท่านไปแล้วนะท่านใดที่ไปผมแจ้งพิกัดแล้วท่านยังทันนะวันนี้ยังทันแจ้งมาแต่ท่านรีบไปนะท่านใดจะด้อมด้อมมองไปด้อมด้อมมองที่ร้านกาแฟก่อนก็ได้นะไปสั่งกาแฟฟังจากข้างนอกก็ได้ข้างนอกก็ได้ยินมันเสียงดังอยู่แล้วนะท่านไปจิบกาแฟก็ได้ไม่อยากอะไรก็ไปจิบกาแฟของท่านเองอ่ะแต่ก็แอบฟังไปอ่ะได้แน่นอน <laughs> เหมือนกันเอาร้านให้เต็มเลยนะไปร้านให้เต็มเลยร้านกาแฟให้เต็มเลยพวกนี้นะที่เดิมแต่ท่านจะไปต้องแจ้งก่อนนะท่านจะไปตรงไหนตรงไหนตรงไหนอาจารย์แจ้งไปก่อนนะตามนั้นว่าไปตามนี้นะครับเอ้า ถือว่าวันนี้ก็ มาให้ท่านได้รับรู้กันอ้าวว่ากันไปตามนี้เลยนะก็ตามนั้นนะก็อย่าลืมนะครับก็วันที่16กุมภาพันธ์2568นะวันที่16กุมภาพันธ์2568อันนี้คือเป็นงานสัมมนา99ท่านท่านต้องไปแน่นอนนะครับงานนี้ถ้าอยากหยิบล้านอยากมีอิสรภาพทางด้านการเงินอยากให้ดาวทำงานรู้ว่าดาวทำงานแล้วได้เงินเนี่ยต้องไปครับจริงๆนะท่านไปจริงๆและสุดยอดจริงๆท่านก็เห็นแล้วเนี่ยวันนี้สุดยอดมากๆผมนั่งอธิษฐานจิตนิเทพผู้พิทักษ์คุ้มครองท่านใดยังไม่มีก็สามารถที่จะ เป็นเจ้าของได้เทพผู้พิทักษ์และคุ้มครองโดลบันดาลนี่นะถือว่าสุดยอดมากๆนะเมื่อวานในอธิษฐานจิตโอ้โหเป๊ะเลยลาวนี่โอ้สุดยอดถูกกับลาวมากนะถูกกับลาวมากนะสุดยอดจริงๆข่าวกล่องก็33นะ <laughs> ไม่ใช่ธรรมดานะส่วนสายหวานลาวสายหวานลาวที่ผมเจาะมาให้มีทั้ง81มีทั้ง35มีทั้ง53มีครบหมดเลยนะครับถือว่าสุดยอดมากสุดยอดสุดยอดนะอันนี้ถือว่าสุดยอดเลยอ่ะว่าไปตามนั้นนะว่าไปตามนี้เนาะส่วนเรื่องอื่นก็อยากจะเรียนศึกษาส่วนตัวก็สามารถเรียนได้ผมเปิดคอร์สสอนอยู่แล้วครับนะเรียนส่วนตัวเรียนแบบเจาะลึกเรียนแบบเข้าใจแบบลึกซึ้งเลยและท่านสามารถที่มองเห็นดาวแบบชัดๆจะๆนะไม่ต้องไปเรียนยุ่งกับใครเนี่ยเรียนแบบส่วนตัวเลยนะครับสามารถสมัครเรียนได้นะ0642688100นะเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ add ไลน์ก็บ้านหมอดู198นะครับแก add ไปบ้านหมอดู198 BANMORDOO BANMORDOO นะก็198ด้วยนะแล้วก็ใส่ไปแล้ว add เป็น ID ไลน์นะถ้าค่อยดูตามนี้แหละนะว่าไปตามนั้น วันนี้ไม่มีอะไรนะวันครูนะวันนี้วันครูก็น้อมนึกถึงครูบาอาจารย์อะไรแล้ววันครูจริงๆด้วยนะวันนี้วันที่16เนี่ยวันเป็นวันครูจริงๆด้วยแล้วก็มันตรงกับวันพฤหัสด้วยนะเป็นอัศจรรย์นะมันกี่ปีจะมาเจอวันพฤหัสสักครั้งหนึ่งก็หลายปีอยู่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นถ้าลักษณะที่เจอแบบนี้เป็นวันพฤหัสด้วยถือว่าวันครูนะวันสติปัญญาวันความคิดความอ่านอะไรต่างๆนานาและตรงกับวันครูวันที่16ที่เขากำหนดมาเป็นวันที่16ของทุกปีไง16มกราคมของทุกปีเป็นวันครูไงแต่ปีนี้บังเอิญมันตรงกับวันพฤหัสบดีด้วยเลยเราก็จะไปจิบกาแฟน้อมเคารพครูผู้ดูแลความมั่งคั่งรุ่งเรืองร่ำรวยของเรานะไม่ใช่ผมนะคือครูนะผมก็ครูท่านไปก็คือนึกถึงครูนะไม่ใช่ผมนะคือนึกถึงครูแค่ผมเอาความรู้ที่ครูอาจารย์เขาให้มาที่อยากจะให้ท่านรู้ก็มาบอกกล่าวท่านเท่านั้นเองนะสุดยอดนะเมื่อวานเป็นไงนะเดโมเยก็สุดยอดใช่ไหมนะเดโมเยสุดยอดยิงเลย <laughs> ไม่มีปัญหาเลยจบเต็มเต็มนะ VR ก็โอ้โหเต็มเต็มจัดไปจัดหนักจัดลึกค่ะ สี่ตัว แตก <laughs> ลาว สุดยอดสุดยอดนะ เอาตามนั้นไปแล้วกันนะก็ว่าไปตามนี้นะอ้าวก็ขอให้ทุกท่านก็ต้องถ้าเรามีความมุ่งมั่นมีความศรัทธานะผมบอกแล้วว่าศรัทธาเปลี่ยนชีวิตเราได้นะ แค่ท่านมีศรัทธานี้เปลี่ยนชีวิตเราได้นะศรัทธามันจะนำพาท่านไปสู่ความสำเร็จได้นะเพราะเรามีศรัทธามันก็จะมีความมุ่งมั่นเรามีความศรัทธาเราก็อยากศึกษาเรียนรู้พอศึกษาเรียนรู้มันก็ต้องเกิดปัญญาเพราะเกิดปัญญาก็จะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จได้แต่เบื้องต้นท่านต้องศรัทธาก่อนจริงจังศรัทธานะกับเขาจริงๆแล้วโอ้โหเทพอรุณเมื่อวานนี่ก็สุดยอดทั้งวันเหมือนกันเทพอรุณอ่ะไม่ใช่ธรรมดานะครับในตัวที่ผมบอกก็สุดยอดเหมือนกันทั้งวันเหมือนกันนี่คือความผมว่ามันก็เป็นความอภินิหารของวิชานะผมว่าจะว่ายังไงกันแล้วแต่ผมว่าอภินิหารของดวงดาวเพราะผมเข้าใจเขาแล้วผมก็มีความศรัทธาในเรื่องของโหราศาสตร์ด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ว่าผมมาศรัทธาวันนี้นะไม่ใช่ศรัทธาแต่วันนี้นะผม ศึกษาเรียนรู้เข้าใจอยากเรียนรู้มาตั้งแต่เป็นเด็กแล้วนะตั้งแต่เป็นเด็กแล้วเวลาใครดูหมอดูหมอไปละไปงานวัดเขาจะมีหมอดูผืนผ้าไงผมก็ไปนั่งฟังเขานะเป็นเด็กนะเป็นเด็กๆเนี่ยเราไปนั่งฟังเขาอะครับตอนหมอตามงานวัดอะเขาจะเรียกหมอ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  <laughs> หมอหมอก็เรียกหมอดูแหละนะก็เรียกหมอดูตามงานเขาจะอยู่แผนผ้านะแผนภาพก็จะวาดรูปไปนับอายุตกตรงนั้นตกผู้หญิงนมยานจะไป <laughs> ก็ว่าไปนะ ตกผู้หญิงใจธดาตก ผู้หญิงนมยานเขาจะมีเขียนภาพเขาก็อธิบายไปเป็นแผนภาพ นี่นะไอ้หนูหน้าดวงเป็นอย่างนี้อย่างนี้ในชีวิตนี้เองจะต้องได้บวชเป็นเณรหรือเป็นพระตลอดไปเนี่ยผมก็ไปดูเขาดูให้เขาดูให้ไม่ได้ขอดูเขาหรอกผมไปนั่งจ้องจ้องจ้องวันนี้ผมไม่มีคนดูเขาก็เอาไอ้หนูเองจะดูดิเองบอกดิว่าปีเราก็ไม่รู้หรอกวันนั้นเดือนปีเกิดเราก็ไม่รู้อะไรเราไม่รู้หรอกแต่บอกแม่บอกว่าเกิดพศเราก็บอกพศเข้าไปแค่นั้นเองพอบอกพศบอกอ๋อเองเกิดปีหนูนี่นะก็เรียกเป็นหนูเทวดาเลี้ยงนี่ <laughs> ก็ว่าไปแล้วก็หนูนับตึงตึงตึงโอ้ยไปตกเทวดาอุ้มชูอุปถัมภ์เขาก็ว่าไปนะเนี่ยเด็กหน่อยเองจะมีเทวดาอุปถัมภ์นะจะมีเหมือนกับเรียกว่าเขาเรียกว่าเป็นอะไรอ่ะ เขาก็ทายตามของเขาเนี่ยแหละเขาเรียกว่าจะอยู่ใน ร่มผ้ากาสาวพัดยิ่งใหญ่มีชื่อเสียงเขาก็ว่าไปนะเขางานวัดนะครับผมคือผมสนใจตั้งแต่เด็กแล้วเราก็ไม่จะเข้าใจแต่จริงๆเราไม่ได้สนใจว่าเราจะเป็นอะไรหรอกแต่เราสนใจว่า มันเจอภาพนี่มันทายอย่างนี้เจอภาพนี่มันทายอย่างนี้เจอเราสนใจอย่างนี้มากกว่าที่ดูนั่งดูหลายๆคนอะเวลาคนนี้มาดูเขาจะเจอภาพนี้เขาจะทายอย่างนี้เจอภาพนี้เขาจะทายอย่างนี้เจออย่างนี้เขาจะทายอย่างนี้ครับเราก็จำแบบนั้นมากกว่าไงเขาจำมาแบบนั้นคืออยากจะรู้ว่าทุกมันมีทั้งหมดหลายภาพเหมือนกันเนาะหลายภาพนะแล้วก็หลายภาพด้วยผมก็จำได้ตอนนั้นก็จำ5 6 7ภาพอะเวลาไปโรงเรียนปุ๊บก็ไปทายเพื่อน <laughs> นับอายุก็ไม่ตกเราก็จำได้ในภาพนี้คืออะไรก็ไปทายเพื่อนก็โอ้ก็ดีในลักษณะอย่างนี้นะก็เราก็เป็นมาตั้งแต่เด็กแล้วอะครับก็เป็นมาตั้งแต่เด็กแล้วพอตอนไหมที่มาพอตอนมาบวชปุ๊บเราก็เนี่ยแล้วก็ชอบอย่างเงี้ยครับคือไม่ใช่ว่าผมแต่ตอนนั้นเราไม่ได้มีความเชื่อมั่นอะไรหรอกแต่ว่าเราชอบในส่วนหนึ่งตัวคือชอบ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 แล้วก็มันก็เป็นสุดยอดเหมือนกันที่นี้พอเราไปมาเราก็อยากเรียนรู้มากขึ้นแค่นั้นพอเรา ชอบใช่ไหมชอบคือศรัทธานั่นแหละครับศรัทธาคือชอบนั่นแหละเราชอบเพราะเราศรัทธาไปเห็นคนทายเฮ้ยทายได้ยังไงทายได้ยังไงเราก็อยากจะถ่ายบ้างพูดง่ายๆว่าเราอยากเป็นผู้วิเศษอะ <laughs> นะเราก็อย่างเงี้ยนะสไตล์อย่างนั้นนะอยากเป็นผู้วิเศษตอนเป็นเด็กนะก็อยากเป็นผู้วิเศษมันรู้ได้ยังไงวะอย่างเงี้ยรู้ได้ยังไงว่าหักไม้เนี่ยหักไม้ทายเอ้ยรู้ได้ยังไงเนี่ยเราก็แอบฟังแอบอะไรคู่พักรักจำนั่นแหละครับนะ ก็เป็นลักษณะนั้นแล้วเสร็จหลังมาแล้วก็พออายุมากขึ้นเราก็ศรัทธาแล้วศรัทธาในวิชานี้แล้วก็ศึกษาอย่างจริงจังเรียนรู้ใครมีความรู้ใครแล้วก็ศึกษาจริงจังตำรับตำราที่ไหนอะไรมีแล้วก็มาศึกษาอย่างจริงจังจนมาถึงวันนี้ครับนี่คือความศรัทธาใช่ไหมมันก็ทำให้เราเกิดปัญญาเป็นบ่อกเกิดที่เราต้องมาคิดตรงนี้แล้วก็เข้าใจในวิถีของดวงดาวด้วยนะผมเข้าใจด้วยวิถีของดวงดาวบาปเคราะห์ทำงานยังไงสุภเคราะห์ทำงานยังไงบางคนก็เรียนไปบาปเคราะห์ตีร้ายอย่างเดียวสุภเคราะห์ตีดีอย่างเดียวเนี่ยไม่ใช่ครับดาวทุกดวงมีดีมีร้ายหมดทั้งบาปเคราะห์ทั้งสุภเคราะห์ทีนี้ผมมาเข้าใจว่าในการบาปเคราะห์ในสุภเคราะห์ท่านเปรียบเทียบว่าการผลเขาเรียกว่าเป็นอะไรเขาเรียกเป็นพลังงานของเขาถ้าเป็นพลังงานที่เป็นฝ่ายบาปเคราะห์มันก็จะเป็นพลังงานอีกแบบหนึ่งถ้าเป็นพลังงานทางสุภเคราะห์ก็จะเป็นพลังงานอีกแบบหนึ่งนะดีก็ได้เสียก็ได้นะดีก็ได้ร้ายก็ได้ทั้งสุภเคราะห์นั่นแหละดีก็ได้ร้ายก็ได้บาปเคราะห์ก็เหมือนกันดีก็ได้ร้ายก็ได้แต่ก็เรียกว่าพลังเขาจะเป็นคนละแบบพลังเขาจะคนละแบบนี่แหละเราศึกษาเรียนรู้ตรงนี้เข้าใจ ครูบาอาจารย์ก็บอกโอ้ยบาปเคราะห์อย่างนั้นเสียอย่างนั้นเสียอย่างนี้เจอบาปเคราะห์ก็ทายเสียเองแต่ผมไม่ใช่ผมจะแหกนิดหน่อยบอกโอ้ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ได้ดีดาวเขาไม่ได้แบ่งประเภทนะดาวเขาเป็นคุณภาพของดาวเขาเป็นลักษณะเราเข้าใจเขาเราก็เข้าใจอย่างลึกซึ้งแล้วก็มาถึงจุดนี้นะครับมาถึงจุดนี้อ่ะสาระดีๆ จากAHi Channel ก็รักโดยน้ำมันมาบายูหน้าเด้งสบู่สูตรพิเศษหน้าใสปิ๊งปิ๊ง <laughs> จัดไปนะสั่งวิพรไปนะอ่ะตามนั้นเดี๋ยวเจอกันนะครับเดี๋ยวเจอกันวันนี้นะที่เดิมนะครับ 10 โมงเช้าเป็นต้นไปนะท่านใดที่จะไปก็ยังทันอยู่นะแจ้งมาด่วนๆเลยนะครับโอ้สุดยอดมากวิชาในสุดยอดมากๆผมว่าสุดยอดเลยเมื่อวานผมอธิษฐานจิตอู้มันได้แบบสุดยอดอะ ผมก็ไม่ได้สะใจหรอกครับแต่หมายถึงว่าดีใจอะครับมันเหมือนก็ สะใจดีใจมันมีความรู้สึกว่าวิชามันมาเราก็รู้สึกสุดยอดอะในวิชาอย่างตัวที่ผมจะไปบอกท่าน พรุ่งวันนี้ที่จะบอกท่านพรุ่งนี้ในจุดที่จะบอกท่านพรุ่งนี้4จุดที่ผมจะบอกท่านวันนี้เนี่ยโอ้โหอันนี้มันถือสุดยอดพิสูจน์ได้เลยเมื่อวานนี้เต็มมาจัดเต็มเลยผมก็บอกอยู่แล้ว95ใช่ไหม95ใช่ไหมถ้าไปฟังใน AHi Channel นั่นแหละผมก็บอกอยู่แล้ว95เพราะมันถ้ามันมาข้ามกลุ่มมาก็จะมี5ผม mark 5ไปอยู่แล้วใช่ไหมนั่นแหละตัว mark เป็นส่วนที่สำคัญมากที่สุดเลยนะสำคัญมากๆเลยนะหมายยันลาวเลยใช่ไหมพอลาวผมก็วิเคราะห์ให้ฟังอยู่แล้วใน Executive Channel วิเคราะห์ชัดเจนมากโอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดนะอ้าวตามนั้นปาเราไปพูดมากเลยอาจารย์บอกโอ้ยพออาจารย์นั้นอย่าพูดมากเอา <laughs> ขอพูดหน่อย <laughs> ดีใจ ขอพูดหน่อยดีใจนะครับเอาตามนั้นแล้วกันอ้าวว่าไปตามนี้มาดูวันนี้เลยนะสาย relate ก็ อย่างนี้นะ relate ผมว่าต้องเรียนรู้เขาอย่างจริงจังอะสาย relate นี่ต้องอันนี้ relate นี่ถ้าต้องสมัครเรียนเป็นคอร์สเรียนใหญ่เลยนะเพราะว่าอันนี้มันจะต้องเรียนรู้เยอะไงเรียนรู้หลายจุดแล้วค่อยๆเอามา relate ได้ถ้าท่านไม่เรียนรู้จุดนู้นจุดนี้จุดนู้นจุดนี้มันจะเอามา relate ไม่ได้ใช่ไหมครับ relate เพราะความสัมพันธ์กันต้องเรียนมุม cross มุมอะไร angle มุมอะไรต่างๆนานาต้องเรียนพอเรียนเสร็จแล้วท่านจะมาความสัมพันธ์มันได้นะความสัมพันธ์มันได้ตรงนี้แต่วันนี้เอามาให้ท่านดูก่อนนะอย่างเมื่อวานเนี่ยผมบอกแล้ว LOD นี่ถือว่าสุดยอดใช่ไหมล่ะท่านไปตามดูดิ LOD นี่มาตลอดนะไม่ใช่ไม่มานะหนึ่งอ่ะมาได้ด้วยนะวันนี้ LOD ก็คือ329นะ329ไม่มีตัว merge นะไม่มีตัว merge 329แต่ว่าถ้าท่านดู KON ตัวนี้กับตัว KON กับตัว LOD เนี่ยมัน329มันเจอ2นะเจอ2ถ้ายึด2ก็ได้นี่วันพฤหัสบดีด้วยใช่ไหมยึด2ได้นี่2ลูก3ก็จัดเลย2อะไรก็มีแค่มันก็มีแค่21 26 27แค่นั้นเองเนี่ยถ้าเอาตามนี้ก็21 24 23 25นะก็เน้น21ก็ได้อย่างเงี้ยนะตามนี้นะสาย relate นะสาย relate นะครับอ่ะไปดูวิเคราะห์เจาะจากระบบของฮานอยอันสปาดานังนะวิเคราะห์เจาะจากระบบสายเจาะนี้เอาไปไว้ใน Executive Channel นะท่านติดตามในช่อง Executive นะสมัครเป็นสมาชิกนะครับสุดยอดมากสุดยอดมากสี่ตัวแตกด้วยวันที่ลาวสุดยอดจริงๆนะตามนั้นเลยที่ท่านดูไปนั่นแหละผมขึ้นให้ท่านดู แต่ <coughs> ก่อนออกเนี่ยต้องสมาชิกเท่านั้นจะได้ดูนะออกไปแล้วก็ท่านใดที่เป็นสมาชิกก็ดูเป็นตัวอย่างไปแค่แล้วกัน <laughs> ตามนั้นอันนี้ก็ต้องให้สิทธิ์เขาเป็นสมาชิกครับให้สิทธิ์สมาชิกไปนะสมาชิกก็ขอบคุณมากๆทีนี้สมาชิกเนี่ยมันจะหมดแล้วนะวันที่15นี่16นี่หมดแล้วนะหมดแล้วสมาชิกท่านใดที่ไม่ต่อที่ไม่แจ้งไปที่ไม่อะไรไปต่างๆนานานี่ท่านก็ ดูไม่ได้เลยนะดูไม่ได้แล้วอันนี้เราดูไม่ได้แล้วนะครับถือว่าสุดยอดมากเนี่ยมันวันอันนี้ดูไม่ได้แล้วท่านต้องแจ้งไปนะแจ้งไปด่วนๆเลยนะครับตามนั้นนะครับอ้าวในวุฒิ Channel นะว่าไปตามนี้เอาวันนี้ก็3เป็นดาวเจ้าฤกษ์วันดาวเจ้าฤกษ์ก็ถือว่าสุดยอดนะเห็นไหมล่ะดาวเจ้าฤกษ์นี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับดาวเจ้าฤกษ์ที่ผมมาบอกให้ท่านได้รับรู้ทุกวันทุกวันเนี่ยถือว่าสุดยอดมากใครแค่ดาวเจ้าฤกษ์นี่ก็ถือว่าสุดยอดมากเมื่อวานนี่ก็โอ้ดีใจมากดีใจดีใจคนที่เรียนลาวไปนี่โอ้สุดยอดมากวาน4ตัวแตกนี่บอกอาจารย์คุ้มมากๆเลยเขาบอกคุ้มมากๆเลยนะบอกอาจารย์เรียนอาจารย์ไปนี่ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะได้แคมรี่กลับมานี่โอ้สุดยอดมากๆอาจารย์บอกเมื่อวานนี้นะ4ตัวแตกที่ลาวนะสุดยอดมากเอานี่3เป็นดาวเจ้าฤกษ์เห็นไหม3ตัวเดียวด้วย มัน3ตัวเดียวครับท่านจะแปลงก็ได้นะแปลง3กับ8อย่างนี้ก็ได้นะถือว่าท่านจะเอา3ตัวเดียวก็ได้หรือ3กับ8นี่ก็ได้แต่ว่า3ตัวเดียวต้องยึด3แต่ถ้าจะให้มันแปลงหน่อยเพื่อความเสี่ยงน้อยลงไปก็3กับ8ประมาณนั้นนะท่านจะแปลงนะท่านจะแปลงดาวเจ้าฤกษ์นะจะแปลงก็แปลงเป็นอย่างนั้นครับ OS DY มันก็2กับ3อยู่แล้วก็เจอ3 3 2เนี่ยจัดไปตามนี้ได้นะก็ตามนี้นะแต่วันนี้2กับ7ทำอะไรได้ตังค์ใช่ไหมล่ะ2กับ7ทำอะไรได้ตังค์3เป็นดาวเจ้าฤกษ์ก็7 3 2 3นี่ก็ได้นะง่ายๆมันก็7 3 2 3แต่ถ้ามาตามระบบไม่มีอะไรเพราะวันนี้ R เรียก RS มัน5กับ4ใช่ไหม RS มัน5กับ4 RS มัน5กับ4นะแต่ทำไมตอนนี้มันผมไป อะไรนะครับมันจะต้องผมไม่ได้ปรับเลขตัวเลขตัวนี้นะเดี๋ยวผมปรับตัวเลขให้ท่านก่อนนะมัน5กับ4นะครับเป็น2ต้อง2 4นะตามระบบต้องเป็น2 4นะครับปรับแก้ท่านนี้หน่อย2 4 2 5 7 5 7 4นะ74นะครับอันนี้มันน่าจะเป็นของวันนี้75 74นะครับตามนี้นะปรับตามนี้นะครับ174นะถ้าจะเอา374ก็ได้นะถ้า374ก็ได้จาก1เนี่ยผมขอเป็น3ได้ไหม1ก็ได้นะ1ก็ได้3ก็ได้หรือท่านจะเอาเป็น674ก็ได้นะแล้วแต่อันนี้ท่านฟังผมแล้วท่านจดไว้นะผมไม่ได้อันนี้ก็325ได้เลยนะอันนี้325ได้เลยนะอ้าวในสายวิเคราะห์เจาะจากตระบบนะตามนี้นะถ้ามาตามระบบก็ไม่เป็นไร2425 7475ตามนี้นะ2425 7475นะตามระบบตามนี้เลยนะครับสายหวานก็หวานยาวๆหวานเจาะนี่ท่านต้องไปดูใน Exclusive Channel นะหวานเจาะนี่โอ้โหลาวเสด็จ นะหวานเจาะนี่ถือว่า18 19นี่หวานเจาะนะ18 19นี่ถือว่าสุดยอดนะแต่17มันอาจจะพลาดไปนิดหน่อยแต่10 18 19นี่ถือว่ามาเต็มมาเต็มมาเต็มนะ2 ทุ่มด้วยมาเต็ม ก็เรียกหวานเจาะเขาเรียกหวานเจาะไปดูใน Exclusive Channel นะหวานเจาะหวานเจาะมันจะเหลือไม่กี่ตัวหรอกนะหวานเจาะนี่ถือว่าสุดยอดมากๆนะหวานเจาะเหลือไม่กี่ตัวนะอ้าวเดี๋ยวให้ท่านผมหลบท่านนิดหน่อยเมื่อวานเนี่ยเสียดายนิดหนึ่ง4ตัวใน Exclusive Channel ผมบังเนี่ยมันบังท่านแบบนี้ไงเมื่อวานนะตัว4ตัวมันบังท่าน แต่3ตัวไม่บังนะแต่ว่าผมไปเน้นเป็น8 3 1นะอ้าวนี่สายวิเคราะห์เจาะจากตามระบบแล้วก็สายหวานตามนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านมอง3ใช่ไหมมอง3ก็ไม่มีอะไรมี3 4 5 3 3 8 3 2 3 7ก็อยู่แค่นี้นะถ้าเน้น3เพราะว่า3เป็นดาวเจ้าฤกษ์ไงถ้าเกิดว่าเอามาคู่กันก็มีแค่3 7 3 2ก็อยู่แค่นี้ครับนะถ้ามันจะมานะถ้ามันจะมาก็มาได้ตามนี้นะอ้าวนี่สายวิเคราะห์เจาะจากตามระบบนะครับอย่าลืมนะครับวันนี้เจอกันนะ วันนี้เจอกันใครที่เปิดมาแต่เช้าได้เจออาจจะแวะไปก็ได้ไปที่ไหนอาจารย์แจ้งไปที่ไลน์นะเดี๋ยวผมส่ง location มาให้ท่านนะครับแจ้งไปที่ไลน์ก็ add ไลน์ก็บ้านหมอดู198 BANMORDOO 198ครับแจ้งไปนะได้3ท่านนะ3ท่าน3ท่านนี้ใครจะ ไปให้ครูดูแลท่านดูไปให้ครูดูแลความรวยของท่านตลอดปีได้อีก3ท่านนะไปเต็มห้องครับไปให้เต็มห้องนะตามนั้นนะก็ว่าไปตามนั้นอ่ะว่าไปตามนี้แล้วกันเนาะก็จัดให้ท่านตามนี้แล้วกันก็นี่ก็มาเจอท่านตามนั้นก็ว่าไปตามนี้เนาะก็ว่าไปแล้วก็ทุกอย่างนะครับถ้าเราเชื่อศรัทธาในแนวทางก็ ศึกษาเรียนรู้อย่างจริงจังเขาเราก็จะได้ รับความสำเร็จอย่างแน่นอนครับนะผมเชื่อในตรงเนี้ยเชื่อในศรัทธาท่านแรงศรัทธาเนี่ยผมว่าเป็นสิ่งที่เหนือสิ่งอื่นใดนะศรัทธามันเป็นพลังงานนะครับเพราะทุกอย่าง ในจักรวาลนี่มันเป็นพลังงานทั้งหมดถ้าท่านมีศรัทธาอย่างแน่วแน่ศรัทธาแบบจริงจังแล้วพอมันก็จะเป็นแรงสั่นสะเทือนส่งเป็นพลังงานออกไปท่านอยากได้อะไรท่านส่งพลังงานนั้นออกไปอยากได้ความรวยท่านก็ส่งความรวยออกไปสู่ข้างนอกนะให้ความรวยที่อยู่ไหนแล้วก็ส่งอารมณ์ดีๆความรวยนั้นออกไปสู่คนอื่นปรารถนาดีปรารถนาอะไรให้ใครก็ได้ให้มีความสุขให้มีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าปรารถนาให้คนนั้นดีปรารถนาคนนั้นรวยปรารถนาคนนี้มีทรัพย์มีเงินมีทองท่านส่งพลังงานตรงนี้ออกไปเนี่ยท่านเชื่อไหมว่าสิ่งเหล่านี้มันจะย้อนกลับมาหาท่านนะย้อนกลับมาหาท่านเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะเรื่องพลังเนี่ยเพราะฉะนั้นศรัทธาคือพลังที่จะนำพาท่านไปสู่ความสำเร็จได้ศึกษาเรียนรู้ดูจังหวะกาให้เป็นมันจะเห็นความสำเร็จแล้วก็ฟังคลิปผมต้องฟังคิดติดตามพยายามทำความเข้าใจและไปถึงที่สุดวันนี้ไปนะไปถึงที่สุดเลยครับไปเรียนรู้แบบสุดๆเลยท่านได้แน่นอนชัดเจนนะแล้วก็ นะไอ้ตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดดีความรู้เยี่ยมวิธีมีสำคัญแบ่งปันความคิด4ประการเนี่ยเป็นหลักองค์ประกอบ4อย่างแต่ละจุดอยู่ที่4อย่างแต่นั้นเป็นความสำเร็จอย่างแน่นอนครับความสำเร็จมันต้องมี4อย่างอย่างวุฒิ ทำอย่างกับวุฒิ4อย่างทำให้คนเจริญ จักร4ทำให้คนหมุนไปสู่ความเจริญอิทธิบาท4เป็นธรรมะแห่งความสำเร็จอย่างเงี้ยนะ อันเนี้ยคือ4 4ลง4หมดเลยเพราะฉะนั้นเข้าครบ4จุดเนี้ยท่านประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะข้างในท่านเป็นยังไงข้างนอกท่านเป็นอย่างนั้นขอให้มีแต่อารมณ์เป็นความสุขอารมณ์เป็นความสดใสอารมณ์เป็นความร่าเริงอารมณ์เศรษฐีมาแล้วยิ้มรับทรัพย์รับเงินล้านกันทุกคนดีใจดีใจดีใจสุดยอดมากๆโชคดีครับเจอกันนะครับ